ไม่มีกระดิ่งมาตีแบบกิ้ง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 อะไรอย่างนี้ด้วยนะสกปรกเยอะก็ใช้ตัวถุงมือสกปรกน้อยก็ใช้แค่ทิชชู่เปียก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิ๊บไม่ได้มาขายของนะคะไม่ต้องมานั่งรอ F ของกันแล้วก็ไม่มีกระดิ่งมาตีแบบกิ้ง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 อะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่วันนี้เนี่ยกิ๊บจะมาแนะนำสินค้าจากแบรนด์ Nano Power อย่างเซตนี้ที่กิ๊บได้มานะคะก็จะมีตัวนี้เลย ทิชชู่เปียกถุงมือทำความสะอาดแล้วก็ตัวสเปรย์ Nano Power อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกิ๊บก็ไม่ได้อาบน้ำมันนี่บะหมี่เลยเพราะว่าฝนมันตกหนักมากเราก็ไม่กล้าอาบเลยเพราะว่าอากาศมันเย็นกลัวน้องเนี่ยจะไม่สบายแต่ก็ได้นี่เลยค่ะถุงมือทำความสะอาดเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาดมันนี่หมี่วิธีใช้มันก็ง่ายมากเลยนะคะอันนี้เป็นอันที่กิ๊บแกะออกมาแล้วเดี๋ยวกิ๊บจะใช้ให้ดูทุกคนคือมันใหญ่มากจริงๆดูสิ1ชิ้นอันนี้สามารถเช็ดน้องปอมชิวาว่าเนี่ยได้ทั่วตัวเลยนะเช็ดประมาณ3ครั้งคือสะอาดทั่วตัวน้องเลย
เช็ดใบหน้าเช็ดรอบดวงตาเช็ดมุมปากได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายแล้วก็เช็ดตามตัวน้องเช็ดแบบย้อนขนขึ้นมานะคะรวมไปถึงพวกใต้ท้องอะไรพวกนี้ก็เช็ดได้หมดเลยอุ้งเท้าก็สามารถเช็ดได้ ทุกคนดูถุงมือคือขนาดใหญ่มากใส่ง่ายใช้งานสะดวกแล้วมันก็สามารถเช็ดได้ทั้ง2ด้านเลยนะชิ้นเดียวก็เช็ดได้ทั่วตัวมันนี่แล้วอะแต่ถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์ใหญ่อาจจะต้องใช้ถึง2ชิ้นในการเช็ด1ครั้ง อันนี้นะคะทิชชู่เปียกมี2ขนาด20แผ่นกับ100แผ่นพกง่ายสะดวกมากตัวเนื้อผ้ามีความหนาแล้วก็เหนียวไม่ขาดง่ายที่สำคัญคือมันไม่มีกลิ่นน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อน้องหมาส่วนใหญ่กิ๊บอะค่ะจะเอามาใช้เวลามันนี่หมี่อะเขาไม่ได้สกปรกมากก็จะเช็ดตามใบหน้าตามตัวอุ้งเท้า สเปรย์ Silver Nano ตัวนี้นะคะมีมาให้2ขนาด 30 ml กับ 100 ml ใช้ฉีดทำความสะอาดแผลสดโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังน้องหมาเลยเพราะตัวนี้มันอ่อนโยนมากมันเป็นสเปรย์สูตรพิเศษสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะมีค่า pH ที่เป็นกลางและตัวสเปรย์นะคะสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยได้สูงถึง 99.99% เลย
เอาจริงๆนะทุกคนหลังจากที่ได้ลองใช้ตัวถุงมือกับตัวทิชชู่เปียกอันเนี้ยรู้สึกว่ามัน work มากมันเหมาะสำหรับคนที่พาน้องหมาออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกอะค่ะเวลาที่น้องเขาไปวิ่งเล่นข้างนอกมันก็จะเจอพวกแบบสิ่งสกปรกเจอเชื้อโรคแล้วก็สามารถใช้ตัวถุงมือหรือว่าทิชชู่เปียกอันเนี้ยเช็ดทำความสะอาดน้องก่อนขึ้นรถกลับบ้านได้เลยสกปรกเยอะก็ใช้ตัวถุงมือสกปรกน้อยก็ใช้แค่ทิชชู่เปียกก็ได้มันง่ายแล้วมันก็สะดวกต่อเรามากๆมันเป็นสิ่งที่คนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวควรมีนะคะพวกทิชชู่เปียกถุงมือทำความสะอาดหรือว่าสเปรย์ทำความสะอาดแผลเพราะเวลาเราพาน้องออกไปข้างนอกเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าน้องจะไปเลอะเทอะหรือว่าจะไปเกิดบาดแผลอะไรขึ้นมาพกไว้ก็อุ่นใจกว่าขนาดเล็กก็พกออกไปข้างนอกขนาดใหญ่ก็ไว้ใช้ในบ้านและเดี๋ยวเย็นนี้ก็คือจะพาน้องออกไปเดินเล่นข้างนอกก็เดี๋ยวพกอันนี้แหละค่ะเอาออกไปใช้ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะและเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ